สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะครับก็เป็นวันที่สามสิบแล้วนะครับผมก็ เป็นวันที่ ผม ผมอะไรวะวันนี้ผมมีเรื่องที่จะมาบอกทุกคนครับ ทุกคนครับเคยสงสัยไหมครับว่าการที่ทุกคนเนี่ย เก็บตังค์เนี่ยแล้วเก็บตังค์ได้น้อยเนี่ย ทุกคนเก็บตังค์แบบไหนเออเก็บตังค์ถูกวิธีหรือเปล่าหรือเก็บตังค์แบบอื้อหือ เก็บวันละบาทเก็บวันละสิบบาทรู้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าผมมีเคล็ดลับครับในการเก็บตังค์ของผมนะครับภายในสองนาทีนี้ทุกคนต้องเข้าใจครับผมเก็บตังค์ของผมนะครับอันนี้ก็คือประสบการณ์ของผมเลยนะฮะก็คือผมเก็บตังค์วันละห้าสิบบาทครับผมคือผมเก็บตังค์วันละห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบใช่ไหมแล้วผมจะบอกให้นะครับห้าสิบผมเก็บวันละห้าสิบภายในหนึ่งเดือนนะครับผมจะบอกเลยว่า เยอะมากนะครับผมเออเยอะจริงๆครับผมก็ เทคนิคนี้เนี่ยมันเป็นเทคนิคสำหรับนักเรียนนักศึกษาก็ได้นะครับผมได้หมดเลยนะครับก็ ก็บอกเลยนะครับว่าห้าสิบบาทเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบเยอะนะสำหรับผมนะผมบอกเลยว่าห้าสิบบาทมันถือว่าแบบอยู่รอดอ่ะเนี่ย ห้าสิบบาทสามสิบวัน หนึ่งพันห้าร้อย ทุกคน หนึ่งพันห้าร้อย คิดเอานะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยทุกคนเก็บไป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 ปีหนึ่งนะฮะอ่าผมขอคูณหน่อยนะฮะปีหนึ่งนะฮะ คุณได้ทั้งหมดหกร้อยบาทถ้วน ตลกละกันเออ สามสิบวัน ได้ หมื่นแปดพัน อ่ะ ทุกคนยอมไหมล่ะก็การที่ทุกคนจะเก็บตังค์นะครับห้าสิบบาทวันละห้าสิบบาทเนี่ยทุกคน เหมาะสำหรับที่ผมบอกไปเลยนะครับเหมาะสำหรับคนที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะครับบอกเลยห้าสิบบาทนะครับหรือว่า ยี่สิบบาทก็ได้นะครับแต่ที่แนะนำนะครับถ้าทุกคนได้เงินไปเยอะเนี่ยเช่นมหาลัยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมผมว่าเก็บตังค์วันละร้อยวันละสองร้อยอะไรอย่างงี้ดีกว่านะครับทุกคนคิดเอานะครับสามสิบวันเนี่ยคุณได้ สามพัน เลยนะครับผมสามสิบวันก็คือเดือนหนึ่งอ่ะคุณบอกเลยนะครับว่า ใครที่ โอ้โห ใครที่เก็บตังค์อยู่แล้วเนี่ยแล้วแบบไม่ค่อยแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ค่อยเอ่อรู้นะครับว่าจะเก็บยังไงก็ดูวิธีนี้กันเอานะครับอันนี้คือวิธีที่ผมใช้นะครับคือผมเก็บตังค์วันละห้าสิบบาทนะครับมันก็เลยได้เยอะมากเลยครับผมก็ ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วครับหมดนะ <laughs> โอเคนะครับก็นี่ก็เป็นแนวทางให้ทุกคนนะครับไว้แบบ ไว้แบบอ่าไปปรับเปลี่ยนใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับผมมันค่อนข้างง่ายด้วยแหละจริงๆนะห้าสิบบาทนะครับทุกคน นะฮะลองไปทำดูครับผมภายในกี่นาทีแล้วผมก็ไม่รู้นะแต่ผมบอกเลยว่า ผมว่าทุกคนทำได้ครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับผม จ้องมองในตาผมสิครับ ทุกคนทำได้อยู่แล้ว เออ นะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันนะครับ ถ้า อี พี นี้ผมพูดอะไรผิดไปหรือว่าแบบ พูดไม่ถูก วิธีก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้มันเป็นวิธีของผมนะฮะ แล้วก็ถ้างงๆยังไงก็สามารถแบบคลิกกลับย้อนดูใหม่ได้เลยนะครับ ขออภัยจริงๆนะฮะ โอเคนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ผมไปแล้วทุกคน บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ว่าทำได้จริงหรือเปล่า แต่ผมว่ามันทำได้อยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันเบสิกมากเลยนะ อันนี้สำหรับผมนะ ผมเก็บมาละห้าสิบดีจริงๆนะครับผม ไปแล้วบ๊ายบาย